โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมพี่จะมาสอนวิธีการรับในส่วนของชุดท่านขุนแบบฟรีๆนะครับผมที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะผมที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของชุดฟรีนะครับผมเดี๋ยวนี้พี่จะมาสอนวิธีการรับนะครับสายฟรีโดยเฉพาะเลยนะครับผมใครที่แบบยังไม่รู้นะผมก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะผมเพื่อจะไม่พลาดในส่วนของสายฟรีนะครับผมในส่วนของสายเติมก็สามารถรับได้ด้วยนะผมรับฟรีด้วยนะครับผมโอเคในคลิปส่วนของคลิปนี้ผมพี่ขอสัก50ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วกันนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผมไป let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EXD Gamer นะครับ โอเคผมในส่วนของคลิปนี้นะฮะพี่จะมาสอนวิธีการรับในส่วนของชุดท่านขุนนะครับมันน่าจะมานานแล้วแหละไอชุดท่านขุนอะมันคู่กับชุดเดี๋ยวนะเดี๋ยว ชุดไหนวะแรกมันมีอยู่แป๊บนึงขอหาก่อน แป๊บนึงนะครับผมมันจะอยู่ในส่วนของกล่องเหรอไม่ใช่กล่อง เหรียญ นี่มันจะมาในรูปแบบของชุดนี้กระเกตนะครับผมแล้วชุดนี้ชุดไทยนี่นะครับผมอันนี้เป็นชุดไทยเนาะมันจะมาพร้อมกันเลยท่านขุนนี่กับชุดนี้นะครับผมมันมาแพ็คคู่แต่คือชุดท่านขุนพี่ยังไม่มีไงนะครับผมแต่คือชุดนี้มันเคยมาแล้วมันแจกฟรีแล้วเหมือนกันเมื่อก่อนอ่ะมันให้ทำแบนเป็นกิจกรรมแต่ชุดนี้มันไม่แจกแต่มาพร้อมกับชุดนี้แหละนะครับแต่นี่คือสามารถได้นะ นี่ buddy coin นะครับหรือว่าเล่นกับเพื่อนเนาะ แต่ก่อนอื่นเลยนะผมพี่พาไปดูในส่วนของหมวกยูนิคอร์นกันก่อนเห็นว่าลดราคา 50% นะนี่นะครับผมจาก699เหลือ 3,000 เอ้ยเหลือ349นะครับผมใช้ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับ หมวกยูนิคอร์น มีเขาด้วยก็เท่เลยนะครับไปเดี๋ยวพี่พาดูนะว่ามันเป็นยังไงนะผม เข้ามาในส่วนของตรงนี้นะครับ นี่กิจกรรมนี่แล้วก็ ตรงไหนแล้ววะตรงนี้แหละใช่ นี่นะครับผมก็คือ ปวดหัวเปลี่ยนหัวดีกว่าก็คือมีทั้ง หมวกไก่แล้วก็หัวหน้ากากลิงนะครับผมหน้ากาก อุจจาระหรือว่าขี้เนาะแล้วก็นี่คือตัวอะไรวะแล้วก็มันเป็นปี๊บนะครับ นี่นะครับผมแล้วก็มันมีในรางวัลใหญ่ก็คือชุดท่านขุนนะครับสะสมโทเค็นนี้นะครับผมเล่นกิจกรรมหัวสุดฮาการันตีชุดท่านขุนเมื่อแลกครบ40อันเมื่อเราเก็บสะสมนี้นะครับผม โทเค็นตัวชมพูนี่ครบ10วันไอ้ครบ40อันนะครับมันก็จะได้ในส่วนของโทเค็นนี้มาเพื่อจะไปแลกในส่วนของชุดนี้นะครับผมอันนี้ก็มันมีด้วยกันทั้งหมดเมื่อเราล็อกอิน1วันเนาะก็1ชิ้น1ใบแล้วก็ลง rank 4v4 20 นาทีแล้วก็ลง rank 4v4 40แล้วก็1ชั่วโมงนะครับผมหรือว่า60นาทีนะ ก็ได้ทั้งหมด4อันนะครับมันน่าจะแบบ มันน่าจะมีเยอะกว่านี้แน่นอนมันน่าจะแบบไปเก็บตามแมปหรือว่าอะไรนะครับผมก็ลองดูนะแต่นี่คือน่าจะแบบ ถ้าวันละ4ก็ลองบวกลบคูณหารดูนะวันที่26จนถึงวันที่7นะเอ้ยวันที่26จนถึงวันที่6สิงหานะครับ ถ้าเราเก็บวันละ4นะ มันจะแบบหนึ่ง พี่ขอคิดก่อนว่าแบบถ้าเราเก็บจริงๆมันจะได้ถ้าเก็บวันละ4นะมันจะได้ทั้งหมดเมื่อเราถึงวันที่6สิงหาแบบไม่ขาดเลยนะมันจะได้ทั้งหมดกี่โทเค็นนะครับผมขอคิดก่อนแป๊บนึง12เนาะ12คูณ4มันได้ทั้งหมดแค่48ไม่แน่นะแต่ก็ไม่แน่นะครับผมมันอาจจะแบบให้แลกรางวัลใหญ่1ชิ้น เพราะแบบมันคงไม่ให้แลกทั้งหมดแน่นอนมันได้ทั้งหมด48ชิ้นน่ะถ้าเราไม่ขาดเลยนะ นี่นะครับผม ถ้าเล่นขาดจริงๆก็ประมาณ2วันนะถ้าขาด2วันก็คือไม่ได้นะไม่ได้แน่นอนชุดนี้ถ้าขาด2วันเอ้ยถ้าขาด2วันอ่ะยังได้อยู่เพราะมันได้ทั้งหมด40โทเค็นแต่ถ้าขาด3วันอ่ะมีสิทธิ์ไม่ได้เลยนะคุณนะไอเนี้ย ไม่มีสิทธิ์ไม่ได้ไม่สามารถแลกนี่ได้นะครับแต่คือถ้ามันให้แลกนอกอ่ะแบบให้เราเข้าไปในแมปเพื่อไปเก็บโทเค็นแบบนี้มีสิทธิ์ได้ทั้งชุดนี้เลยนะครับทั้งชุดนี้แล้วก็ไอพวกหัวนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของ นี่ด้วยนะครับไอตัวละครฟรีนะครับผมนี่7วันแล้วก็มีถาวรด้วยอันนี้ก็ตัวละครฟรีเนาะแล้วก็นี่หน้าผมถาวร เมื่อเราล็อกอินครบ4วันเนาะเลิกรับก็น่าจะแบบ4วัน4ตัวนะครับผมมีเยอะเลยนะครับในส่วนของตัวละครที่ยังไม่มีตัวไหนก็สามารถมารับฟรีได้นะครับผมส่วนพี่ก็น่าจะมีครบแล้วแหละเดี๋ยวขอดูก่อน ตัว ละคร
Come meet my blade.
มีครบแล้วนะครับ ที่เล่นหลักๆก็คือไอ้นี่แหละฮายาโตะ นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของสายฟรีแล้วก็สายเติมนะครับผม นี่ แบบโคตรเยอะเลยนะครับ สายเติมทั้งหมดเลยนะนี่ก็โกสายฟรีนะครับผมโอเคมันก็จะประมาณนี้แล้วกันนะผมในส่วนของชุดท่านขุนนะครับผมใครที่ยังไม่มีนะครับผมมันน่าจะมาได้แหละ แต่นี่ก็มาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับหรือว่ามันยังไม่มา แล้วยังไม่มาหรือว่ามาแล้ววะไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่ทันมั้ง ก็ลองดูนะผมในส่วนของสายฟรีเก็บทั้งหมด40โทเค็นเพียงแค่เราเล่นด่าน 4v4 ก็คือด่านนี้นะครับผมนี่ 4v4 จัดอันดับ หรือว่า 4v4 ทั่วไปนะครับผมได้หมดเลยนะฮะนี่ แค่1ชั่วโมงเองนะครับผม แค่นี้ก็ได้รับในส่วนของโทเค็นวันละ4โทเค็นนะผมเพียงแค่เราเล่นครบ1ชั่วโมงเนาะก็ได้ทั้งหมดไป4โทเค็นเลย นะครับตามนี้เลยไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะผมคลิปนี้ขอสัก50ไลค์ละกัน